สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chiu Lifestyle นะคะ วันนี้เฟิร์นชิลมาที่ศาลเจ้ากวนอูนะคะ ตั้งอยู่ตรงถนนฝั่งธนนะคะ
ศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในชุมชนสมเด็จย่าใกล้กับสวนสมเด็จย่า หลังวัดอนงคาราม ย่านคลองสาน ฝั่งธนบุรี ที่นี่ถือเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า 285 ปี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2279 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีโดย
มามิ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศ
กับคุณยาย เฟิร์นไปเอาธูปเทียนข้างใน
ว่ากันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเคยเสด็จมาสักการะเทพเจ้ากวนอูที่นี่ ก่อนที่จะกรีธาทัพไปทำสงครามด้วยนะคะ
ศาลเจ้ากวนอู อำเภอคลองสาน จังหวัดธนบุรี ถอดรองเท้าก่อนนะคะ อากงสอนเสมอว่าเวลาเราจะเข้าทางนี้เนี่ย ข้ามผ่านเราต้องเอาขาซ้ายข้าม นี่ ธูปกัน ใช้ทั้งหมดกี่ดอกอะ 16 ใช่ไหมคะ ได้ธูปมา 16 ดอก แล้วก็มีเทียน2เล่ม ช่วงมาก เพื่อความสวยงาม ธูป อ๋อ <laughs> มีส่งภาษาแต้จิ๋วนานๆจะได้คุยแต้จิ๋วแล้วสิ เอกแป๊ะเอกแป๊ะแปลว่าห้องน้ำนะคะภาษาจีนแต้จิ๋วเอกแป๊ะก็คือเช่อสัวหรือว่า ชีโสเจียในภาษาจีนกลาง เดี๋ยวเราจะ ไป ไหว้ฟ้าดินกันนะคะ ฟ้าดินคือใหญ่ที่สุด เรารู้เพราะว่าเราอยู่ศาลเจ้าตั้งแต่เด็กเกิดเติบโต จากศาลเจ้านะคะ อากงครับ บ้านที่บ้านมีศาลเจ้า ไง อันนี้เบอร์1ฟ้าดินนะคะเทียนตี นี่เทียนตี ฟู่หมู่ คือพ่อแม่ ฟู่แปลว่าพ่อแม่ ไหว้ก่อน จุดที่1เทวดาฟ้าดิน ธูป5ดอก ไป ไหว้ฟ้าดินเรียบร้อย ที่2คือกระถางใหญ่ด้านนอก ที่นี่ใช้3ดอกนะคะ โอ้ย ชอบสีของธูปจัง สดใสเหลือเกิน เขาบอกว่าจุดที่3เจ้าแม่กวนอิม ริมแม่น้ำ ตรงนี้ ลมเย็นมาก อากาศดี กรุณาถอดรองเท้า โหลม ลมเย็นมากเลย เดี๋ยวเราจะมาร้านอาหารร้านนี้นะคะ ร้านอากงอาม่า สไตล์แบบ จีนๆโบราณ แต่ว่าบ้านเป็นแบบทรงไทย โหลมแรงมาก ดู ลมเย็นมาก นะโมไต่ซือไต่ปู อันนี้ เป็นบทสวดที่ อาม่าสวดทุกวัน จำตั้งแต่เด็กจนโตยังจำได้ ฟังจนจำได้ อันนี้จุดที่3นะคะ ไหว้จุดที่3นะคะ3ดอก ต่อไป ไปข้างในศาลเจ้ากันค่ะ ลายข้างบน ที่นี่เปิด 7 โมง ถึง 6 โมงเย็นนะคะ ยังใช้จีนตัวเต็มอยู่เลย ไข่ เจ้าชีเตียน กวนหวานเลี่ยวเตียน เป็นจีนตัวเต็ม กลับมาข้างใน ไหว้ข้างใน จุดที่4เทพแปะกง 3ดอก แปะกง สวัสดีค่ะ จุดที่5ประตูซ้ายขวา จุดที่5แนะนำว่าให้ปักฝั่งขวาก่อนนะ ฝั่งขวาคือมังกร ซ้ายคือเสือ จำไว้ 1ดอก เสร็จแล้วเข้าไปดูข้างในกัน กลับมาข้างในนะคะ มาไหว้ ลายสวยจังเลย คิดถึงอากงเลย โง่เอี้ยงไต่ตี อันนี้มีเก้าอี้ทรงด้วยเหรอ มีเก้าอี้ทรงด้วยเหรอ นึกถึงอากงเลย อันนี้ก็มีคนที่ เอามาถวายนะคะ เหมือนบนบานศาลกล่าวแล้วเขามาถวาย งามมาก คิดถึงอากงเลยเนาะ
เนี่ยที่บ้านเราก็มีทรงคล้ายๆนี่ไง
ที่ให้พี่เขาไปนะ
เออไม่พอกัน
อุ้ย อะไรเกี่ยวกับโฉนดที่ดิน หัวหน้าแล้วอะ จะไม่ทับทิม กวน กวนอูกวนคำนี้นะตัวเต็ม นี่ไง อ๋อเสือเนี่ยที่บอก ซ้ายเสือ ขวามังกร เหมือนที่บ้านนะ ประตูก็เหมือนที่บ้าน เรามีศาลเจ้าที่บ้านเดี๋ยววันไหนไปรีวิวศาลเจ้าที่บ้าน
รุ่นประธานทรัพย์ใส่กระเป๋าแล้วตังครอบพูน
ให้ดูนะคะ อ๋อ
อันนี้เป็นทองแดง
เฮงเฮงรวยรวย นะ เอาตังไปใส่ตู้ด้วย
อากง
ตังใส่ตู้
คุณยายกังซูบวยใช่ไหมชื่อคุณยายชื่อจีน
ตังสู้บวย สู้บวยแทรกตัง นี่ ตั้งแล้วบวงซื้อเฮง
อย่าไปจด อาแปะก็เหมือนกันนะให้อาแปะแข็งแรงอายุยืน
ก็ขอ
เจียงเจียงจงเหวินนะอยากรู้
ให้อาม่าสุขภาพแข็งแรง
ให้อาแปะก็เหมือนกัน
โอเค
ครับตัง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 
แข็งแรงอายุยืน
ต่างตั้งต่างตั้ง
คืออยู่อี
ใช่แล้ว
ออกจากศาลเจ้าแล้วนะคะกำลังจะไปร้านกาแฟนะคะทุกคน ร้านกาแฟอยู่ไม่ไกลเลย นี่เอง ก็คือตรงจุดที่3ที่เมื่อกี้ที่ไป ไหว้เจ้าแม่กวนอิม เจ้าของมีเนี่ยเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาทำโรงน้ำปลา ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราไหว้เจ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะมาเช็คอินที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็คือ My Grandparents House บ้านอากงอาม่า ซึ่งอยู่ติดกับศาลเจ้ากวนอูนะคะ แล้วก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นบ้านไม้เรือนไทยทรงปัญญา อายุประมาณเกือบ100 ปีนะคะ สร้างตั้งแต่ปี 2472 ในรัชกาลที่7ยุคกรุงธนบุรีนะคะ เป็นบ้านของต้นตระกูลจีนต้นตระกูลหนึ่งที่เขามาตั้งรกรากที่ไทย แล้วก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำปลา แล้วก็ดัดแปลงจากบ้านเดิมที่อยู่อาศัยนะคะ มาเป็นร้านอาหารคาเฟ่ เนื่องจากว่ามันอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศดี
นมสดกุหลาบ
ลมเย็นพัดตลอดทั้งวันเลยค่ะ
หมูพะโล้ ก็ข้าวนักไก่
เมนูน้ำ
ข้าวไก่ผัด ขิกหมูผัดซอส เอาซี่โครงหมูแล้วกัน หมู ค่ะ
มีเมนูอาหารหมูผัดซอส
ให้กินข้าวดิ
ต้มยำไก่ผัดขลุกขลิก ข้าวซี่โครงหมูพะโล้ขลุกขลิกกับข้าวหน้าไก่ ไม่ วันนี้บราวนี่คุกกี้หมดวาย กุ้งสโรง
แต่งตัวน่ารักดี
ยำส้มโอ มาห่อ ขนมจีบหมู
แหมหลอดถ้าเหมือนในนี่เลยขนมโอริโออะไรทุกอย่าง
ของมีเป็น
ชานมกุหลาบ
ชานมกุหลาบ
คนจะ นอนก้นลงข้างล่าง
อันนี้เป็นอัญชันลาเต้ ดีมากเลยใช้เป็นฝาแบบเนี้ยยกดื่มได้ไม่ต้องใช้หลอด นี่ของคุณป้าคุณป้าเป็นอะไรคะ น้ำ
ลิ้นจี่โซดา
ลิ้นจี่โซดา
อันนี้ไป นี่กะอะไรเนี่ย
เฉาก๊วย
ราดน้ำมาเยอะค่ะ
ลองจิ้มอีก โอ้ย โอ้ย เค็มเป็นปีเลย อันนี้ที่เราสั่ง ข้าวนุ่มหมูนุ่ม หมูนุ่มมาก
ลองดู
แล้วก็น้ำตาลได้หน่อยหนึ่งถ้าไม่ต้องการ
ไม่หวาน
แล้วเขาไม่ใส่ต้นหอมได้ไหม
เอ๊ะไม่มีค่ะ
ต้นหอมซอยไม่
กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย